แท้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 อะไรเนี่ยคุณ ไปแท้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  เฮ้ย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 แท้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  อุ้ยอุ้ย เฮ้ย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  มีประโยชน์เพื่อฉันที่จะมาสตออะไรกันมาสตอมีซันสตอรี่ยอเอล
อะไรอ่ะฟังไม่ออกเลยอะลูกโทษที
ก็
ลูกฟังออกไหมคะ
เขาไม่เอา
น้องแม่ฟังไม่ออกเลยหันไปหออะไรก็ไม่รู้ลูก
อ่ะงั้นเลยลองร้องให้ฟังสิ
แม่ เลยต้องพูดกับเขาอย่างนี้ว่าพี่ครับพูดสิ
พี่คิว
พูดดีๆพี่ครับ
พี่ครับ
ไปคลายลิ้นก่อนครับ
ไปหาลิ้นกันครับ นี่
แอบแม่เต้นเหรอ พี่แพทเลเต้น
เลเต้นอีกแล้วเหรอ
จินนี่
เนี่ยรู้เปล่าว่าเลเต้นจินนี่เนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ คนถามแม่หมดแล้ว
เฮเลเฮเลวังกาเฮเล ดูแม่เห็นนะ
ว่าถ้าเลเต้นจินนี่เนี่ยจะให้ลงจากรถ
วิ แอบแม่เต้น แอบแม่เต้น จินนี่จ้าจินนี่จ้าออกมา
ถ้าเลเต้น
ร้านราดหน้า 40 ปี ราดหน้าหมูหมักชิ้นใหญ่
ก็มาดิครับ
เส้นเหนียวนุ่ม หอมกลิ่นคั่วกระทะ ทีเด็ดอยู่ที่น้ำราดหน้ารสกลมกล่อมหอมเต้าเจี้ยว
ชนกิ้ง
ครองใจคนย่านนี้มานานกว่า
ไม่ปรับ